จะเอ๊ ฟ้าใสจ้า ฟ้าใสจ้าเอาผ้าขีดผ้าเน่าไป เอาผ้าเน่าไปเลยเอ้ยเอาผ้าเน่าไปเด้อ ผ้าเน่าหนูเหรอเหรอ ผ้าเน่าหนูเหรอ อีดูหน้าคนนี่เนี่ย ดูเนี่ย วันนี้ไม่ให้กินนมแม่จ๋าเลยวันนี้กินนมขวด เนี่ย กินนมชงปากมันก็จะจุ๊บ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 แบบนั้นแหละ <laughs> อ่า วันนี้หมด เมื่อเช้าหมดไปแล้วสามออน นะ หมดไปละสามออน นะ <laughs> เอออร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมลูก พ่อไปไหนพ่อพ่อไปไหน พ่อไปไหนคะ หืม พ่อไปไหน พ่อไปไหน